สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านปงท่าข้ามปงประชานุกูลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง
สวัสดีค่ะ พี่มดดำค่ะ
สวัสดีครับ น้องบีมครับ
สวัสดีค่ะ น้องว่านค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์
Science
Show
สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ ห้า
คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น อุ้ยน้องว่านพี่บีมอยากดูพลุจังเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่เราจะไปดูพลุกันแล้วด้วยเนี่ยแล้วเราเนี่ยรีบไปดูพลุกันดีกว่าครับ
ดีเลยค่ะพี่บีมค่ะ
ไปเลยครับ
มาทางนี้ก่อนค่ะ น้องว่านกับน้องบีมกำลังจะไปไหนกันคะเนี่ย
เรากำลังจะไปดูพลุยังไงล่ะคะ
อยากดูพลุกันงั้นเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
มาดูโชว์ของพี่มดดำดีกว่าค่ะ สวยตื่นตาตื่นใจไม่แพ้พลุเลยทีเดียวนะคะ
แล้วโชว์ของพี่มดดำเนี่ยมันมีชื่อว่าอะไรเหรอคะ
โชว์นี้มีชื่อว่าเปลวไฟเปลี่ยนสีไงล่ะคะ
เปลวไฟเปลี่ยนสี
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเปลวไฟเปลี่ยนสีของพี่มดดำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะ
ถ้าอยากรู้กันขนาดนี้แล้ว ขอท่านผู้กล้าหนึ่งท่านมาร่วมสนุกกับเราค่ะ
ท่านผู้กล้าอยู่ไหนคะท่านผู้กล้าคะขอเชิญทางนี้ก่อนนะคะท่านผู้กล้าชื่ออะไรคะชื่อเฟิร์นใช่ไหมคะขอเชิญคุณเฟิร์นทางด้านนี้เลยค่ะ
ถ้าคุณเฟิร์นพร้อมแล้วนะคะ ขอให้ใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ Safety first
ระหว่างที่รอคุณเฟิร์นใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายพี่มดดำจะขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะหนึ่งหม้อไฟค่ะสองเอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ เดี๋ยวขอให้ทุกคนใส่ลงไปในหม้อไฟนี้พร้อมกันเลยนะคะสามปืนจุดแก๊สค่ะ และสี่ฟอกกี้ใส่น้ำวิเศษไว้ยังไงล่ะคะ
แล้วทำยังไงต่อเหรอคะพี่มดดำคะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ขอให้จุดไฟลงไปในหม้อไฟนี้พร้อมกันเลยค่ะ ระวังไฟด้วยนะคะ
ไฟติดแล้วครับพี่มดดำทุกคนครับช่วยกันดูนะครับว่าเห็นเปลวไฟเป็นสีอะไรกันบ้าง
แต่ว่าของหนูว่าเนี่ยเห็นไหมชัดเลยค่ะ
ได้เลยค่ะน้องว่านถ้าเห็นกันแบบชัดๆแบบจุดใจขอให้ทุกคนพ่นน้ำวิเศษนี้ลงไปในหม้อไฟได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วพี่มดดำจะให้สัญญาณแล้วพ่นเลยนะคะสามสองหนึ่งพ่นเลยค่ะพ่นเลยค่ะพ่นเบาๆนะคะ
ว้าวเปลวไฟเปลี่ยนสีจริงๆด้วย
ของหนูว่าเป็นเปลวไฟสีเหลืองค่ะ
ของคุณเฟิร์นเป็นเปลวไฟสีเขียวค่ะ
ของน้องบีมเป็นเปลวไฟสีแดงครับ
ขอบคุณคุณเฟิร์นมากเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกับเรา
เดี๋ยวเราจะช่วยถอดอุปกรณ์นะคะ
นี่ค่ะของที่ระลึกค่ะ
ขอบคุณครับ เอ๊ะ แล้วว่าแต่เปลวไฟเปลี่ยนสีของพี่มดดำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงเหรอครับ
ไม่ยากไม่ยากวิทยาศาสตร์มีคำตอบ เปลวไฟเปลี่ยนสีเกิดจากการเผาสารประกอบที่มีไอออนของโลหะ ต่างชนิดกัน จากช่องเมื่อกี้น้ำวิเศษในฟอกกี้คือเอทิลแอลกอฮอล์ที่ใส่สารประกอบของไอออนชนิดต่างๆลงไปนั่นเองค่ะ
อ๋อแล้วเปลวไฟสีแดงของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะ
เปลวไฟสีแดงใส่ลิเธียมคลอไรด์ลงไปค่ะ
อ๋ออ๋อแล้วเปลวไฟสีเขียวล่ะคะ
เปลวไฟสีเขียวใส่กรดบอริกลงไปค่ะ
อ๋อแล้วน้องว่าอยากรู้สีสุดท้ายค่ะคือสีเหลืองค่ะ
เปลวไฟสีเหลืองใส่โซเดียมคลอไรด์ลงไปค่ะ ซึ่งเมื่อเราเผาสารเหล่านี้อิเล็กตรอนจะได้รับพลังงาน จึงเปลี่ยนไปอยู่ในระดับพลังงานที่สูงขึ้นแต่ไม่เสถียรนั่นเองค่ะ
แล้วอิเล็กตรอนจะเป็นไงต่อเหรอครับพี่มดดำ
เพื่อรักษาความเสถียรเอาไว้อิเล็กตรอนก็จะคายพลังงานออกมาในรูปคลื่นแสง และคลื่นแสงได้มีความเข้มสูงสุดแสงนั้นจะปรากฏออกมาให้เราเห็นสีของเปลวไฟนั่นเองค่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
แบบนี้นี่เองแล้วเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมคะ
เราสามารถนำไปตรวจดูสีของเปลวไฟหรือ flame test เพื่อเป็นการตรวจวิเคราะห์ระบุไอออนที่อยู่ในสารประกอบโดยการใช้ไฟของสารสารใดที่มีไอออนของโลหะเหมือนกันจะมีสีของเปลวไฟเหมือนกันยังไงล่ะคะ นอกจากนี้ดอกไม้ไฟหรือเราเรียกว่าพลุที่น้องๆอยากไปดูกันเมื่อกี้เกิดจากดินปืนผสมกับเม็ดดาวเป็นก้อนของสารประกอบ เมื่อลุกไหม้จะเห็นแสงสีต่างๆ ตามข้างล่างนี้เลยค่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
นี่เอง อุ๊ยน้องว่าได้ยินเสียงเพลง งานรำวงของเราเนี่ยน่าจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
จริงครับนะว่านพี่มดดำงั้นเราเนี่ยรีบไปเต้นรำวงกันดีกว่าครับเดี๋ยวจะไม่ทัน
ดีเลยค่ะ
งั้นพวกเราสามคนนะคะขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่มาร่วมงานวัดปงนะครับกับพวกเราปีนี้
แล้วพบกันใหม่ปีหน้านะคะ
ขอบคุณครับ